มาลิกทำอะไรอยู่อ่ะ
ซักผ้ามั้ง
อ๋อซักผ้าเหรอ นี่ นายรู้หรือเปล่าว่าน้ำในคลองแสนแสบไม่เหมาะกับการซักผ้า ผลจากการตรวจวัดคุณภาพน้ำโดยกรมควบคุมมลพิษพบว่ามีมอลเอสเละลายอยู่ในกระแสน้ำ 0.8 มิลลิกรัมต่อลิตร ซึ่งถือว่าน้ำนี้เนี่ยเสื่อมโทรมมาก และนายรู้หรือเปล่าคำว่าแสนแสบน่าจะมาจากคำภาษามลายูคำว่าสิญับซึ่งแปลว่าเงียบสงบ ต่อมาคำว่าสิญับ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 ก็ได้เพี้ยนเป็นคำว่าแสนแสบจนถึงทุกวันนี้ไงล่ะ กาแฟอาจทำให้ใจสั่นนอนไม่หลับความดันโลหิตสูง น้ำใบบุกดีกว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระมีสรรพคุณทางยาแก้ร้อนในกระหายน้ำแก้ช้ำในบำรุงสมองบำรุงหัวใจและขับปัสสาวะ
นายนี่แสนรู้ไปทุกอย่างเลยนะ และนี่ล่ะ7สุเราะห์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรฮามีมีอะไรบ้าง สุเราะห์อันยาซียะห์เคยอ่านไหม สุเราะห์อัตตะคอบูลล่ะสุเราะห์กอฟิรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการบอกอะไรกับเรา และสุเราะห์ที่มีคำว่าอัลลอฮ์ปรากฏอยู่ในทุกอายะห์คือสุเราะห์ไหน ต่อให้รู้ทุกอย่างบนโลกนี้แต่ถ้าไม่รู้ว่าผู้สร้างโลกต้องการบอกอะไรกับเราบอกได้คำเดียวว่าอัปยศมาก น้ำไปบอกหน่อยแม่รักษาอาการช้ำในได้ชะงักนักน่านะลองเร็วนะ